โอ้ยหนาวจนฟันสั่นเหมือนอยู่ในหิมะเลยอะ
มือแข็งไปหมด เขียนชื่อยังเบี้ยวเลย
เอ้ยชิวโอ้ยโทษโทษทีโทษที
เป็นหวัดปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แค่แอนแรงไปเฉยๆจมูกแข็งในติมเลยเนี่ย
หนังสือกลายเป็นผ้าห่มไปหมดแล้ว เรียนหนังสือไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ยคุณไม่หนาวบ้างเลยเหรอครับ ผมหนาวมาก
ไม่เลยครูว่ากำลังดีใส่สุดพอดีเลย
โอ้ยมีใครมีตัวช่วยอะไรดีๆเนี่ยหนาวจนสมองแข็งหมดแล้ว
เดี๋ยวลองตัวช่วยใหม่
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
แผ่นแปะ Climatch มีทั้งหมดร้อนกับหมดเย็น เดี๋ยววันนี้จะลองแบบโหมดร้อนก่อน
อุ้ยอุ่นจริงด้วย
เฮ้ย ขอแปะบ้างดิปากหนาวจนปากกาจะหลุดมือแล้วอ่ะ
แบบนี้แหละถึงจะเรียนต่อได้
เอ๊ะครูสั่งได้ไหมเนี่ย ของมันต้องมีจริงๆ
โอ้โห ร้อนจนเหงื่อออกอาบน้ำฟรีเลย
ใช่ใช่เล่นบอลหรืออบซาวน่าอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โหบอลร้อนกว่ารองเท้าอีกเตะทีมเตะก้อนถ่านอ่ะ
เฮ้ยใครมีน้ำบ้างขอหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวนะนี่น้ำครูพละปะเนี่ย
เฮ้ย รีบคืนเถอะ เดี๋ยวครูเห็นอาจจะวุ่นเว้ย
นั่งเฉยๆยังรู้สึกร้อนก้นเลย
ครูยังพูดอีกแดดกำลังดีเหมือนได้วิตามินดีเหมือนจะเป็นลมมากกว่าเนี่ย
แบบนี้ขังมันจบแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวช่วยเย็นเหมือนมีแอร์พกพา
ว้าว จริงเหรอ
เย็นจริงๆลองแปะเราจะรู้
เฮ้ยเย็นจนอยากเตะบอลต่อไม่อยากหยุดเลย
ถ้าไม่มีนี่คงลายกลางสนามไปแล้ว
สรุปทีมเรามีสิบเอ็ดคนบวกแผ่นแปะอีกหนึ่งตัวจริงสุดๆ
ทุกคนรู้ไหมครับว่าในประเทศไทยนั้นมีอุณหภูมิสูงเฉลี่ยถึง สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ซึ่งปัญหาร้อนนี้ส่งผลให้เกิดอาการ heat stroke ได้ ในช่วงปีที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตจากโรค heat stroke จำนวน หกสิบสาม ราย แบ่งออกเป็นเพศชาย ห้าสิบสี่ ราย เพศหญิง เก้า ราย โดยมีอายุเฉลี่ย หกสิบสอง ปี ซึ่งปัญหาเหล่านี้แสดงถึงว่าทำไมอากาศร้อนจึงเป็นปัญหาหลักในประเทศไทย
เมื่อเรามีปัญหาที่เราต้องแก้ไขนะคะ เราก็เลยคิด innovation ที่จะมาทำให้ชีวิตประจำวันของผู้คนเนี่ยสะดวกสบายขึ้นและปลอดจากปัญหานั้น มันคือแผ่นแปะ Climatch นะคะ เป็นแผ่นแปะที่เพิ่มความเย็นให้กับเสื้อผ้า แล้วก็เพิ่มความร้อนให้กับเสื้อผ้าได้ เมื่อแปะลงไปในเสื้อผ้านะคะ มันก็จะกระจายความร้อนไปตามชั้นใยเสื้อผ้า โดยลูกค้าก็จะสามารถแปะแผ่นแปะ Climatch ลงไปบนเสื้อผ้าของคุณตามสภาพอากาศนั้นๆ
โหมดให้ความร้อนนะครับแล้วก็จะมีเป็นสี่ layer หลักนะครับ เริ่มต้นที่ layer แรกนะครับผมก็จะมีชื่อว่า adhesive layer นะครับผมก็จะเป็นชั้นบนสุดนะครับ ที่เอาไว้ติดกับเสื้อผ้านะครับผมสำหรับวัสดุที่เราจะใช้นะครับผมเราก็จะใช้เป็นตัว medical grade adhesive film นะครับ ซึ่งมันก็จะใช้สำหรับการติดสติกเกอร์นะครับเข้ากับเสื้อผ้านะครับ ภายนอกนะครับให้แน่นหนานะครับ แล้วก็ไม่ทำให้เสื้อผ้าเสียหายนะครับ มันมันก็มันก็จะต้องบางนะครับยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ไม่ทิ้งคราบครับแล้วก็จะเป็น layer ที่สองนะครับผม layer ที่สองก็จะมีชื่อว่า breathable film นะครับนี่ก็จะเป็นชั้นควบคุมนะครับ การไหลเวียนของออกซิเจนนะครับเข้าสู่ในตัวแผ่นแปะนะครับ ก็คือมันก็มันก็เป็นชั้นควบคุมปริมาณออกซิเจนนะครับผมซึ่งจะเป็นสารสำคัญนะครับกับการผลิตความร้อนนะครับกับ layer ต่อไปนะครับสรุปสรุปนะครับ layer layer ที่สามครับก็จะมีชื่อว่า heat pack layer นะครับผมหรือว่าจะเป็นชั้นเคมีสร้างความร้อนนะครับผมเพราะใน layer นี้นะครับผมมันก็จะมีเป็นตัว iron powder นะครับผมที่จะสร้างความร้อนนะครับเมื่อทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนะครับผมเราก็จะใส่เป็นตัวซอลนะครับหรือว่าเกลือหรือว่า NaCl นะครับเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับเพื่อทำให้อ่าปฏิกิริยานี้ครับเกิดเร็วขึ้นนะครับผมก็สร้างความร้อนให้เร็วขึ้นนะครับและสุดท้ายก็เป็น layer สุดท้ายนะครับผม layer สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว insulation layer นะครับผมก็จะเป็นชั้น คุมความร้อนนะครับไม่ให้ไหลออกมาจากตัวแผ่นพลาสติกนะครับผมไม่ทำให้ผู้ใส่มีความเจ็บหรือเสียหายนะครับมันก็จะเป็นชั้นป้องกันนะครับไม่ให้ความร้อนนะครับระบายออกด้านนอกเร็วเกินไปนะครับ แล้วก็ช่วยเก็บความร้อนไว้ให้คงที่นะครับ แล้วก็ยังป้องกันนะครับ ไม่ให้ชั้นเคมีร้อนนะครับหรือว่าชั้นที่สามนะครับสัมผัสกับผิวผู้ใช้งานนะครับ
ตัว cold layer นะคะก็จะไม่แตกต่างกับตัว hot layer มากเท่าไหร่ แค่จะมีตัว cooling pack layer ที่จะมี hydrogel ที่จะมาดูดซับความร้อนออกไปนะคะ แล้วก็จะมี barrier film ที่มี พี อี ที film ป้องกันไม่ให้วัสดุ พี ซี เอ็ม หรือเจลเนี่ยไหลออกมา แล้วก็ยังช่วยแยกชั้น cooling ออกจากชนวนเพื่อให้โครงสร้างชัดเจนนะคะ แล้วก็มี insulation layer ป้องกันไม่ให้ความร้อนระบายออกเร็วเกินไปนะคะ แล้วก็เก็บความร้อนไว้ให้คงที่ อีกทั้งยังป้องกันไม่ให้ชั้นเคมีร้อนสัมผัสกับผิวผู้ใช้โดยตรงค่ะทำให้สติกเกอร์รักษาอุณหภูมิได้นานกว่า สาม ชั่วโมงค่ะ
โอเคครับ ต่อมาเราจะมา analyze ตัว product ของเราผ่าน Climatch Business Model ต่อมาครับคือ Key Activities ครับ Key Activities ของเราแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนครับ หนึ่งครับคือการผลิตและปรับปรุงสินค้าให้ได้มาตรฐานอย่างตลอดเวลาครับ สองครับคือการทำตลาดและสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักในกลุ่มหมู่มากครับ อาจจะทำได้โดยจ้างอินฟลูเอนเซอร์หรือจัดงานอีเวนต์ให้ผู้คนเข้าถึงของตัว Product Climatch ของเรามากขึ้นครับ สามครับคือการพัฒนาและวิจัยเทคโนโลยีแผ่นแปะให้ได้มาตรฐานอย่างตลอดเวลาครับ สี่ครับคือการบริหารจัดการ supply chain และคลังสินค้าให้มาตรให้ได้มาตรฐานครับ เพื่อจะให้ลูกค้ามั่นใจในตัว Climatch ของเราครับ โอเคครับ ต่อมาคือ cost structure ครับ หรือโครงสร้างต้นทุนครับ ซึ่งเราวางแผนที่จะขายตัว Climatch ของเรานะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทครับ โดยต้นทุนสินค้าของเราจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาขายครับ ซึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์คำนวณแล้วจะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบ บาทครับ ซึ่งปีแรกนะครับเราวางแผนที่จะขายตัว Climatch ของเราจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ชิ้น โดยกำไรสุทธิหลังหักภาษีจะอยู่ที่ราว แปดแสนห้าหมื่น บาทครับ โดยปีที่สองครับเราวางแผนที่จะขายประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ชิ้น โดยกำไรหลังหักสุทธิจะอยู่ที่ราวหนึ่งล้านสามแสนครับ ปีที่สามครับเราวางแผนที่จะขายจำนวน สามหมื่น ชิ้น โดยกำไรหลังหักสุทธิภาษีจะอยู่ที่ราวสองล้านสองแสนบาทครับ
เป็น customer segment ครับหรือกลุ่มลูกค้าของเรา โดยเราจะมีกลุ่มแรกครับคือกลุ่มคนชื่นชอบแฟชั่นครับจะเป็นกลุ่มคนที่ชอบแต่งตัวสไตล์แฟชั่นต้องพบเจอกับสภาพอากาศที่ร้อน สอง จะเป็นกลุ่มวัยทำงานครับจะเป็นคนที่ต้องใส่เสื้อผ้าที่ดูเป็นทางการอยู่ตลอดเช่นเสื้อแขนยาวหรือกางเกงขายาว และ สาม คือกลุ่มนักท่องเที่ยว ที่จะใช้เวลาส่วนใหญ่นอกอาคารหรือพ่อค้าแม่ค้าที่ทำงานกลางแจ้งในเวลากลางวันครับ ต่อไปจะเป็น value proposition หรือคุณค่าของทางแผ่นแปะผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ โดย หนึ่ง วัสดุเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ วัสดุที่เราใช้เนี่ยจะเป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ง่ายและรีไซเคิลได้ครับ ซึ่งจะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเมื่อใช้หมดหรือหมดประสิทธิภาพ สอง จะเป็นการให้ความรู้สึกสบายเพิ่มคุณภาพชีวิตครับ แผ่นแปะของเราเนี่ยจะลดอุณหภูมิร่างกายในช่วงอากาศร้อน และเพิ่มอุณหภูมิในสถานที่หนาวเช่นช่วงฤดูหนาวครับ และ สาม คือใช้งานสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ ผลิตภัณฑ์ของเราพกพาง่ายเหมาะกับการใช้งานกลางแจ้งหรือระหว่างการการเดินทางครับ
ผมในต่อไปนะครับ ผมจะพูดเกี่ยวกับ SWOT analysis นะครับเริ่มที่ strength นะครับหรือจุดแข็งนะครับ คือหนึ่งนะครับ มันเป็นนวัตกรรมที่ใหม่นะครับ แล้วก็ยังไม่มีในตลาดเลยนะครับสองนะครับ มันใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ไม่มีอุปสรรคในการพกพา แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นจุดอ่อนนะครับ หรือว่า weaknesses นะครับ จุดอ่อนแรกเลยครับผมคือมันสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็อาจจะมีต้นทุนผลิตสูงนะครับในช่วงเริ่มต้นครับต่อไปครับก็จะเป็นโอกาสนะครับ หรือว่า opportunity นะครับ ผมก็โดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับ มีความร้อนมากนะครับ ผมเลยเชื่อว่าการผลิต Climatch นะครับ จะมีโอกาสนะครับในการขายได้อย่างมากเลยนะครับ ผมแล้วก็โดยเฉพาะคนที่ครับสนใจในสุขภาพนะครับเขาอาจจะสนใจในตัวแผ่นแปะ Climatch ได้นะครับต่อไปครับก็จะเป็นอุปสรรคนะครับ หรือว่า threats นะครับ เริ่มด้วยที่คือเราอาจจะมีผู้แข่งทางอ้อมนะครับ เช่นพัดลมพกพา หรือว่าแบบเครื่องผลิตความเย็นหรือความร้อนต่างๆนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าอาจจะมีความท้าทายนะครับ ในการขยายการผลิตในระดับอุตสาหกรรมนะครับ ในช่วงเริ่มต้นนะครับ
โอเคครับ หลังจากที่เรา present งานแผ่นแปะ Climatch ของเราเสร็จ แล้วก็ต้องมาดูแลผิวหน้าด้วยแผ่นแปะขจัดสิวเสี้ยนของ The Original ครับ ขั้นตอนแรกครับคือเราต้องชโลมน้ำบนจมูกครับ โอเคครับ หลังจากที่เราชโลมน้ำบนจมูกใช่ไหมครับ แล้วก็แกะแผ่นแปะนี้ออกนะครับ แล้วก็เตรียมวางบนจมูกของเราครับ ง่ายๆเลยครับ แค่นี้ครับ โอเคครับ หลังจากผ่านไปสิบห้านาทีก็ถึงเวลาลอกแผ่นแปะออกนะครับ ก็ดึงง่ายๆแบบนี้เลยครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปอยู่ก็อย่าไปลืมหาซื้อแผ่นแปะสิวเซียน The Original นะครับ และไปใช้กับแผ่นแปะ Climatch ของพวกเราครับ แล้วเจอกันครับ